ขับวัวไปไหน
ไปไหนคะ
เข้าไม่ได้ อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แรดแรด
สนามชัยสนามม้าสนามสนาม
No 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 no
อะไร
มีกินนี่แหละ มีพ่อแล้วต้องมีอะไร
ลูก
สวัสดีค่ะพวกเรา ASTER
สวัสดีค่ะกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะโกรันค่ะ
สวัสดีค่ะเดียค่ะ
แต่วันนี้พวกเรามาทำอะไรคะอีกแล้วพวกเราห้าคนอีกแล้วมาทำกิจกรรมอะไรคะวันนี้
เออ
สำหรับวันนี้นะคะ เกมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะคะ ชื่อว่า
ขี่วัว
ขี่
ขี่วัวไปไหน ขี่วัวไปไหนค่ะ
ขับวัวแล้วกัน
ชื่อรายการนี้ก็คือ
ขับวัวไปไหน
เราจะแบ่งใหม่แล้วเราจะโอนออกกันใหม่ เพื่อสลับคู่จะได้มีความสนุกสนานที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้มา
อ่ะ
โอเค
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
เอาได้
ออก อ่าไอ้ออกโบราณ เอาน้อยออก เอาน้อยออกอะไรคนเดียวอีกแล้วอ่ะ
มาเดี๋ยวนะ
สี่คนจะโอเพื่อมาคู่กับกันนะคะ
เอาน้อยออก
โอเคโบราณมาคู่กับกันเย้
เฮ้ยเรามีความม่วง
เราตั้งใจใส่เป็นทีมไง
เออคล้ายกันที่มีอ่านไลน์กรุ๊ป
ค่ะก็สำหรับเกมขับวัวไปไหนนะคะ เกมนี้จะมีผู้เล่นสองคนนะคะ โดยคนหนึ่งจะเป็นคนใบ้และอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนทายนะคะ โดยคนทายนะคะก็จะต้องฟังคำของคนใบ้นะคะ ว่าเป็นสถานที่ไหน แล้วก็สำหรับใครที่ทายได้คะแนนเยอะก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ แล้วก็สำหรับใครน้อยก็
มีบทลงโทษ
เหมือนเดิมค่ะ
ก็จะเป็นไอซ์กับ โกรันเป็นคู่แรกนะคะ ก็ตามด้วยเดียกับมิ้ง แล้วก็เป็นกายกับโกรันอีกรอบหนึ่งค่ะ ไปดูเลย
เย้
โกลันกับพี่ไอซ์ก็เป็นคู่แรกนะคะ ก็ขิงเหมือนเดิมเพราะว่าคู่แรกเราก็จะต้องได้สักประมาณกี่คำ เสียใจอะที่เอ้ยไม่ใช่ดีใจอะสิที่ได้คู่กับโกลัน
เราต้องชนะแน่นอนค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ อ่ะ ข้าม ข้าม
ไปไหนคะ
อ่าทะเล มีทะเล ข้ามไม่ได้
อะไรวะ
โอ๊ย
ไปไหนคะ ดูผิดประตูเหรอ
คำว่าประตู
ประตูไหน
เวลาไม่ได้มันต้อง เอ่อเวลาเราจะไปขึ้นเรือเราจะไปที่
ประตูท่าแพ
เออ ทะเลเหมือนกันหัวหิน
ชะอ
ชลบุรีแล้วอะไร หัวหิน
พัทยา
พัทยาอะไรอีกนึง
ระยอง บางแสน
เออ โอ้ ที่คนเยอะๆข้ามข้าม ใหญ่มากเลยที่จัด งานได้แค่ เออ
บิ๊กเมลเทน
รถไม่ใช่
โอ้ย
ห้างห้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ไอคอนสยาม
อะไร
ต้องค่ะ
ที่เป็นที่ไหว้พระที่ตอนเด็กๆชอบไปเล่นงานวัดอะในกรุงเทพอะเคยไปไหม
เคย
โอเคค่ะ ที่ไว้ดูดาว ดูดาว
ท้องฟ้าจำลอง
ต้องค่ะ
ไปไหนคะ
ทะเลสวยมากสวยที่สุดในโลก แพงมาก
มันดีฟ
ถูกต้องนี่อะไร
ควายเหรอ
อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แรดแรด
ข่าวคอ เขา ก็ขอบอกเลยนะคะว่าคราวนี้พวกเราทำกันได้ดี ดีที่สุดเท่าที่เล่นมา ได้กี่คะแนนคะครู
สำหรับโกลันนะคะกับไอซ์นะคะ ได้ไปทั้งหมด ห้าคะแนน
โอ้ย
คิดว่าจะชนะไหมคะ
เออ
ก็ได้อยู่ค่ะ
ก็ขอให้เขาได้คำยากกว่านี้แล้วกัน
ใช่ค่ะ
ไปคู่ต่อไปเลยดีกว่า เย้
เย้
ก็สำหรับคู่เรานะคะ เดียก็จะเป็นคนไทยนะคะ ส่วนมิงจะเป็นคนใบ้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดียเชื่อใจในตัวมิงค่ะ เพราะว่ามิงไปแล้วทั่วโลก
<laughs> แบบวันๆก็อ่านแต่แบบว่าดู Google Map แบบ เออ ตรงนี้อยู่อำเภออะไร เขตอะไร
เอา
อยู่ห้างไหน
เดี๋ยวจะรอดู
อ่านมาหมดทุกพจนานุกรมแล้วค่ะ
เอาลูกโลกมาให้มิงเลยค่ะแล้วมิงจิ้มได้เลย
สามสองเริ่ม
ไปไหนดีคะ
อันนี้อยู่ตรง เอ่อ ที่มีเสาชิงช้า เขาเรียกว่าอะไร
สามย่าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่มีนกพิราบเยอะๆอ่ะ แบบว่าแบบใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆ
เยาวราช เยาวราช
เป็นหญ้าเป็นหญ้า
เป็นหญ้าด้วย
เป็นหญ้าไงหญ้ากว้างๆอ่ะ
สนามชัยสนามม้าสนามสนามสนามหลวง
ที่อยู่ เออ อันนี้เป็นเอออยู่อินโดนีเซีย เป็นแบบเป็นเกาะ
กัวลาลัมเปอร์เกาะบาหลี
เออ อันนี้อยู่กัมพูชา
กัมพูชา
เป็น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 สำหรับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อะไรอะชเวดากอง
no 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 no
อะไร
อ่ะพัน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 อันนี้เป็นเป็นเป็นดอกไม้นะ แล้วก็แบบมากกว่าแบบดอกไม้เยอะๆเขาเรียกว่าอะไรดอกไม้เยอะๆ
สวน
no ดอกไม้เยอะๆ
ทุ่ง
เอออย่าเพิ่งอันแล้วก็แบบว่าสีเหลืองๆดอกไม้สีเหลืองจ้า จ้าสดนะ
สวรรค์
เออเออ
ไปไหนดีคะ
เออเอาไว้ใส่น้ำคืออะไร
กระบวย
no เอาไว้ใส่น้ำซักผ้า
ขัน
No
กระมัง
no
โอ่งอ่าง
เออเอออย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ แล้วอันนี้เป็นเป็นเป็นละครที่ดังมาก
อ่างศิลา
เออ อันนี้อยู่อยู่ภาคภาคเหนือนะ เป็น
อ่าฮะ
อยู่สูงสูงบนเขาสูงสูงเขาเรียกว่าอะไร
ดอยสุเทพ
เออก็เสร็จไปแล้วนะคะ เป็นไงคะความรู้สึกที่ได้ถ่าย
ไม่ผิดหวังค่ะที่มิงดูแผนที่โลก
แบบว่าอ่านพจนานุกรมมาทุกฉบับแล้วนะคะ
เมื่อกี้เดียกับมิงได้คะแนนเท่าไหร่คะโห
ค่ะสำหรับเดียกับมิงนะคะ ได้ไปทั้งหมด ห้าคะแนน
แต่ว่าเราก็มารอดูทีมถัดไปนะคะว่าจะทำได้มากกว่าเราหรือเปล่าก็เชียร์พวกเขาด้วยนะคะ เย
เย้
้
โอ้มาถึงคู่สุดท้ายนะคะโกลันจะมาเป็นคนทายให้กันอีกทีหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าคราวนี้รอดรอดแน่นอน
แน่น
เพราะโกลันเขาลงสนามมาแล้วรอบนึงไงรอบนี้เขาต้องแบบผ่านแล้วคือสิบเลยคะแนน
อน อย่าเพิ่งโม้เยอะเดี๋ยวไม่ได้
ไม่ได้แต่เราเชื่อเราเชื่อในตัวเองเว้ย
เพราะว่าเราเชื่อในความรังความเป็นสีม่วง
พลัง ใช่เสื้อพลังพลังเสื้อสีม่วงนะคะ เรามาดูกันว่าคู่สุดท้ายเนี่ยจะสู้สองคู่แรกได้หรือเปล่านะคะ ไปเลย
สี่สามสอง
ไปไหนดีคะ
เอ่อ มีอีเกียมีอีเกียที่แรก
อ่าเกิดเกต
มีอีเกียที่แรก อีเกียที่แรกอยู่ที่ไหน
บางนาบางใหญ่
เออเออเออบางนาบางนา
บาง
มันชื่อว่าอะไรเออ
เซ็นทรัลบางนา
ไม่ใช่ เอออ่านี่คือประเทศประเทศอ่ะประเทศ ยู เอส เอ
อเมริกา
เออเออแล้วคำหลัง
มีคำว่ากาค่ะ
กา
เออคำว่าอะไร
บางนากา เมกาบางนา
เวลาเราเลี้ยงสัตว์เยอะๆอ่ะมันจะเรียกว่าอะไรไม่ไม่เลี้ยงสัตว์คนเลี้ยงสัตว์ไม่คนเลี้ยงสัตว์เลยใหญ่ๆเลยมีหลายชนิด
อ่ะสวนสัตว์ คอก คอก ฟาร์ม
อ่ะแล้วก็เป็นสัตว์ที่แบบเงียบเงียบเงียบ
ฟาร์ม
เงียบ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 
ฟาร์มเป็ดฟาร์มโชคชัยฟาร์ม
เป็ดอะไรล่ะ ที่มันแบบ
ฟาร์มหอย
สัตว์ดุร้ายตัวใหญ่
ฟาร์มจระเข้
เออ อ่า ไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์เขาเรียกว่าอะไรไอซ์แลนด์ภาษาไทย
ไอแลนด์
เออ ที่อยู่แบบอ่าเออแบบอย่างเงี้ย
อะไรวะ อะไรข้ามข้ามข้าม
ข้ามกันเลยค่ะอ่าจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือชื่อสามพยางค์ มีพ่อแล้วต้องมีอะไร
จังหวัด ลูก
มีพ่อแล้วต้องมีอะไร
แม่แม่ห้องสอง
อ่ะ ถูกต้องค่ะอ่าอ่าอันนี้คนชอบขึ้นเขากันมากต้องไปต้องไปที่เนี่ยไปตลอดเลย แล้ว
เขา
คำท้ายเป็นคำเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร ที่คนชอบไปกันเลยอ่ะ
สอยดาวอะไรวะ
หมดเวลา
แกเตอ
ก็เป็นคู่ที่สามที่ปิดจบได้อย่างสวยงามและตลกนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับโกลันนะคะ ไม่คำคำมันก็ยากไงคือเราก็แบบโอ้ยากมากยากมากอะไรเงี้ยเกาะเซจูอย่างเงี้ยโอ้ ไม่เป็นไรนะคะให้ทุกคนได้สนุกกับพวกเราก็ดีแล้วนะคะไหนคะคุณเปิ้ลขอเอ่อคะแนนหน่อยค่ะ
ไม่อยากฟังพูดทำไม
ได้ไปทั้งหมด สามคะแนนเย้ เอออีก
ไม่หนูไม่ค่อยรู้สถาน
อีกอีเกียที่เวเกต
ก็ตอนเพิ่งไปอีเกียครั้งแรกไงแล้วไปที่เวเกตก็เลยรู้ว่าเวเกตอะหอยอะ
เออ
ฟาร์มแล้วทำอย่างเงี้ยหนูก็นึกว่าหอยฟาร์มหอย
คือตอนแรกอะทำท่านี้ใช่ปะแล้วก็บอกว่าเป็ดก็เลยแบบเฮ้ยมีเขี้ยวมีเขี้ยวมีเขี้ยว
เป็ด หอยเนี่ยหอยทุกคนหอย
แล้วแบบเกาะคือเกาะแบบเกาะเกาะตอนคิดแต่ใบ้คำว่าเกาะยังไงดีอะนึกไม่ออกหรอ
โอเคค่ะพวกเราก็เป็น
ผู้สุดท้ายนะคะ ก็เราจะไปดูกันว่าบทลงโทษเป็นอะไรเพราะนี้พวกเราก็
พอรู้ตัวแหละ
ว่าจะมีเรื่องนะคะ โอเค ไปดูบทลงโทษของพวกเรากันเลยค่ะ เย้
เย้
ก็เป็นไงคะ มาถึงบทลงโทษแล้วนะคะด้านหลังดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ ดูออกเลยว่ารักกัน
บทลงโทษนะคะก็คือจะเป็นมะนาวนะคะ คนละซีกแต่คือซีกนี่คือซีก
ซีกครึ่งลูกค่ะทุกคน แล้วลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะมะนาวลูกใหญ่มาก
ก็จะให้คนชนะนะคะบีบมะนาว
อันนี้ใหญ่กว่าให้พี่กัน
บีบมะนาวให้กันกับโกลันนะคะเผื่อพรุ่งนี้กันโกลันเสียงจะเพราะ พอไหมคะ
อืมเปรี้ยว
เลือกใครให้คนบีบไหมคะ
ใครดีอะไม่ไว้ใจสักคน
มันก็ต้อง
เราเลือกให้เดียค่ะรอดแล้ว
อ่าพี่ไอก็ได้ตั้งอยู่ตรงนี้
เราจะเริ่มลงโทษจากโกลันก่อนนะคะเอาเลยค่ะ
อ้าปากสิคะน้องโกลัน มันจะเข้าปากวะ
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ย ประมาณเศษหนึ่งส่วนแบบสิบเองอะ
ยังไม่ได้ จะบีบหมดเลยอ่ะ พักก่อนพักก่อนจับกัน
เออพักก่อนพักก่อนไปทางนู้นก่อนไปทางนู้นก่อน
โอ้เปรี้ยวมากพี่กัน
มาลุ้นมาลุ้นฝั่งนู้น
ไอจับพี่กันไว้ค่ะ
ไม่ไม่ต้องพี่กันต้องนอนเลย
นอนเลยเหรอ
เราจะต้อง
เออจะได้เข้าปาก
มามาต่อเลย
เหมือนโดนฆาตกรรมอ่ะ
มันเหมือนเรากินยำมา
มาทางนี้จ้า
อ้าปากค่ะ
โอ้โห
น้ำลายหกแล้วนะคะ
เฮ้ยครึ่งเท้า
เออ
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
อีกไกลดูดิ
อยากให้แบบ
ได้อยู่คือไม่ได้
ได้อยู่นะ
เอาทีเดียวไหมพี่กัน
เอาละ
อ่ะอ๋อนะ
เอาเลย
ทุกคนมันยังเหลือเยอะอยู่เลยมันจะหมดเมื่อไหร่อ่ะ
กันไว้
ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว
ขมหรืออะไรอ่ะ
เปรี้ยวแอะ
ลิ้นชาหรือยัง
ไม่มีเสียงแล้ว
มาโกลันต่อโกลันต่อ
พี่ลิง
โกลันเงียบเลย
มามามา
เนี่ย
สองสาม
ซึ้งใจขนาดนั้นเลย
อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะ
เสียงดีอู้
เสียงไม่ออกเสียงไม่ออกแล้วนะ
วอร์มเสียงอยู่
เบาๆพอมะนาวลูกนี้สุดยอด
เออก็ เวลาลูกนี้เปรี้ยวจริงค่ะ มีน้ำเยอะด้วยเพราะว่าบีบสามทีก็ไม่หมดสักที
หนูจะโดนลงโทษทุกเกมไม่ได้ เกมหน้าหนูต้องชนะแน่นอน
อ่าเกมหน้าปานคือบอกเลยว่าชนะแน่นอนที่หนึ่ง
ใช่ แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
แน่นอน
โอเคก็ทุกคนเป็นไงบ้างคะกับอ่าเกมใบ้สถานที่ของพวกเรานะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการชิมมะนาวที่รสชาติอร่อย
ที่สุด
ค่ะ
อร่อยจนน้ำตาไหลอะทุกคน
ถ้าทุกคนชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่อง ASTER Official YouTube ด้วยนะคะ รวมถึงว่าสามารถติดตามพวกเราที่เพจ Facebook นะคะ Instagram แล้วก็ Twitter เป็นชื่อ Member เลย แล้วก็เพจหลักจะเป็น ASTER ค่ะ แล้วมีคลิปเด็ดอีกมากมาย
ค่ะ
แน่นอนให้ทุกคนไปดูนะคะ บอกเลยว่ากด Subscribe ไว้และกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดค่ะ
ใครที่อยากเห็นพวกเราทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ
บอกมาได้เลยค่ะ
อยากมีเกมอะไรพวกเราเล่นนะคะ บอกอยากแกล้งมิ้งอะไรแบบนี้ได้เลย
บอกมาเลยว่าอยากแกล้งทำนู่นนั่นพวกเราจะยินดีทำให้หมดเพราะพวกเรารักกันค่ะ
รักกันรักกั
รักเราสิ
น
ละกอนละกอน
รักกัน